ไฟที่สองครับ แน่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  มันโรลลิ่งดีเว้ย กันไว้ดิกันไว้ไอ้หัวมันตกกันไว้ เลี้ยงไว้เลี้ยงไว้ เออเลี้ยงไว้เลี้ยงไว้ ดูเหมือนแอรอนจะเร็วมากเลยอะ บินเป็นว่าวแล้วครับตอนนี้ เซียนครับลมแรงก็จะบินครับผม คนสู้ชีวิตครับ ไหนเจิมไปทีหนึ่งเชื่องเลยเว้ยเฮ้ย นี่ทอล์กโลด้วยเป็นไงโอ้โห เฮ้ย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  ลงแล้วเหรอ อาการลำแม่งเร็วมากเลย อย่าหลงดิเฮ้ยอย่าหลงดิอย่าหลงอย่าหลงดิเฮ้ย ท้องเข้าเด้อ เอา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 
หมด
หมดแล้ว